สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรกระชับรูขุมขนทำให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นสูตรที่ใช้ดีอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะ เป็นสูตรที่ได้จากใน Google นะคะ ก็เข้าไปอ่านดูได้ค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือว่านหางจระเข้สดค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีว่านหางจระเข้สด ก็ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ก็ได้นะคะ ว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยลดสิวลดอาการอักเสบ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยค่ะ ช่วยทำให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ว่านหางจระเข้ก็ให้เรากะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ ทำเก็บไว้เยอะๆก็ได้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้เลยค่ะหลังจากที่เราขูดเอาเนื้อของว่านหางจระเข้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเทใส่โถปั่นได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ไม่สะดวกปั่นก็ให้ตีจนเขาละเอียดเลยนะคะ หรือว่าให้บดจนเขาละเอียดเลยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้นมรสจืดค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นมรสจืดเขาก็จะช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวขาวเนียนนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยนะคะ ช่วยลดสิวด้วยค่ะ นมรสจืดเราก็จะใช้ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราปั่นจนละเอียดเลยค่ะ หลังจากที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใครที่มีวิตามินซีก็ให้เติมวิตามินซีลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ หรือจะเติมในช่วงที่เราปั่นก็ได้นะคะ หรือใครที่ไม่มีวิตามินซีก็ใช้เป็นน้ำมะนาว น้ำมะเขือเทศ หรือว่าน้ำสับปะรด หรือน้ำส้มก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็เพื่อให้สูตรนี้ได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับขั้นตอนที่การใช้ในสูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ให้ใช้สูตรนี้มาร์กหน้าเลยนะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือว่าปล่อยทิ้งไว้จนแห้ง เราค่อยล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ สูตรนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทุกวันหรือว่าอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งได้ค่ะ สำหรับในสูตรนี้นะคะ ถ้าใครที่มีแผ่นมาร์กก็ให้ใช้แผ่นมาร์กได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีแผ่นมาร์กก็ทาให้ทั่วหรือว่ามาร์กให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ หรือจะใช้สำลีหรือว่ากระดาษทิชชู่ในการมาร์กก็ได้ค่ะ สำหรับมาร์กอัดเม็ดแบบนี้นะคะ ก็มีขายที่ Lazada หรือว่า Shopee ค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะทุกคน ราคาเม็ดละ หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ หลังจากที่เรานำมาร์กอัดเม็ดลงไปในส่วนผสมนะคะ เขาก็จะแตกตัวออกเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำมามาร์กหน้าของเราได้เลยค่ะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะสำหรับใครที่มีผิวที่บางหรือว่าแพ้ง่ายก็ควรที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรจากธรรมชาติเป็นสูตร ดี ไอ วาย แล้วก็เป็นสูตรที่ปลอดภัยด้วยค่ะ และเมื่อเราทำเป็นประจำรับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ